ฉันได้อจักตังเป็นจักบ่ทางกับพ่อแค่ได้คนแล้วให้มาเอาแน่นอ
นั่งลงอีก
เทวดามาอีก
นั่งลงอีก
เศร้าเลย เนี่ย
นั่งลงอีก
ขอดูเอวหน้าเวทีไม่ต้องดูเอวแอนอรดีหรอก
ไม่ หนูจะใช้น้ำหนักเยอะขนาดนี้ไม่ได้เวทีมันซวย สองคนตรงนี้นี่
มาอายบ่มีใจสองพ่อเมียดอกว่าสาวมาให้ถ้าพ่อมาสิมาหัวใจอยากใช้ได้ดังเทนากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองบ่มีความหมายสิกันใจ สอง เอา ถือขันห้าบูชาด้วยความตั้งใจ อยากให้เจ้าได้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มือสำสูงขอบารมีหลวงพ่อประ เสียงลำใจแค่ทอดทอดเสียงลำทอดทอดขอพูดหน่อยพอใจไงและเธอในเป็นคนเดียวหมู่ทนองคอยอายุนั้นในวงการขอให้แก่นะนั่นคือพลังเพื่อสักทีแอนอรดีไม่พระคุณขอให้กรุณอย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อ ลงดีชิงช้าสวรรค์ได้กันนั้นได้ออกทีวียืนบนเวทีจุดประกายนี่คือความฝัน ไม่มีวันนั้นก็คงไม่ถึงวันนี้ยังจำได้เส้นทางของสาวหมอลำได้เวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณและทุกท่านหนูยังจดจำแฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืม ยังจำได้เส้นทางของสาวหมอลำได้เวทีที่ให้โอกาสชี้นำผู้มีพระคุณและทุกท่านหนูยัง แฟนเพลงประจำสนับสนุนหนูไม่เคยลืมหนูจะไม่ลืมไม่ลืมแฟนแฟนจับมือได้อยู่ โอ้อากันไม่หา มาเดินทางโลมาเดินคนดีเป็นโสดมาให้เป็นบอกเปลี่ยนเลยอยากมีมาเดินทางมาพอเป็นมาลำนารูปหล่อเป็นเด็กอ๋อ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
2570ครับผม ปรบมือให้คณะกรรมการพี่น้องเจ้าหนองฮีเฮาแน
ขอบคุณค่ะ
่ เพราะว่าคิวงานปี69นี่เขาเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
แต่ว่าปี69พี่น้องมาชมอยู่บันทาลาดเด้อนะฮะงานมันเกิดแม่เฮานี่ล่ะ
อ๋อจ้ะ
แม่เซินนะครับมีแอนอรดีพร้อม
ได้เลยค่ะ แมนบอ
ครับ
แล้วก็ปี70
ปี70สิได้กลับมาบ้านหนองฮี
สิกับ
เมืองเครื่องเวทภาคนี่เห็นบ่บอยศิริชัย
เดี๋ยวจังไหนก็บ่เห็นได้ดิแม่
เดี๋ยวไม่เห็นหรอกผู้อื่นเขาเห็นอยู่
ขอบพระคุณนะคะวันนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขนะคะกับหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็แอนอรดีค่ะปกติแล้วอรดีแบนด์บ่ค่อยได้มีโอกาสมา
แอนอรดี 1 ชั่วโมงเต็มๆครับ
อำเภอป่าปาก
นานๆทีมาก
ใช่
นะฮะจังหวัดนครพนมก็เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแต่วันนี้ได้รับโอกาสจากคณะกรรมการนะครับพี่น้องเจ้าน้องที่